ใช้มือง่ายกว่าทิ้งเลย
เปรี้ยว
น้ำจิ้มมันมีความขมหน่อยๆไม่รู้หรือคิดไปเองนะฮะ แบบจิ้มน้ำสาหร่ายมันจะขมๆ
โอ้ความจริง แตมตัง แชนแนล สวัสดีครับพบกับแตมตัง แชนแนลอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวสาหร่ายพวงองุ่นนะครับ
เป็นสาหร่ายของใครคะ
พี่ขันติครับ
โอเคค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสาหร่ายนะคะของขันติกันนะคะ เขาบอกว่าสาหร่ายชนิดนี้นะคะ เป็นสาหร่ายแปรรูปสีเขียว เป็นสาหร่ายแปรรูปสีเขียวนะคะ
นี่ครับ
แตมเอาซองวางไว้
คนที่ชื่อพี่ขันติอยู่นี่ครับ
เราใช้กินเลย
อันนี้ครับผมจะมารีวิวสาหร่ายพวงองุ่นนะครับผมก็มีทีมงานนะครับ เลออนและพี่โอนะครับเดี๋ยวผมกินเลยก่อน
ใช้มือง่ายกว่าทิ้งเลย
เปรี้ยว
เป็นไงบ้างคะพี่แตม
จิ้มซีฟู้ดเลย
ก็ มันเป็นแบบ เหมือนวุ้นปกติอะครับ รีวุ้นด้วย
ระวังน้ำจิ้มหล่นไปนี้นะคะ
มันไม่ถึงเมือกแตม
ฮะ
ไม่ถึงเมือก
เอ้าแล้วเป็นไหม ฮะ
น้ำจิ้มเผ็ดนะคะพี่แตม น้ำจิ้มเผ็ด
ไม่อยากลองเลย เลย
อ้าวแต่ว่ามันมีอะไรมั่งอะ
น้ำจิ้มเผ็ดพี่แตมน้ำจิ้มเผ็ด
มีพริก
เอาเป็นว่าสาหร่ายนี้อร่อยไหมคะพี่โยให้พี่โยบอกนี่ อันนี้ก็มาพร้อมกับน้ำจิ้มด้วยนะคะสาหร่าย
นี่แน่นี่แน่
นะสาหร่ายพวงองุ่นของขันตินะฮะ รสชาติจืดกว่าที่เขาขายสดๆนะฮะ
ไม่ช่วย
แล้วแบบไหนอร่อยกว่ากัน
ไม่มีเมือกนะ
แล้วแบบไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้อร่อยกว่าครับ
โอ้แบบนี้อร่อยกว่า
แต่ว่ามันจะมีเส้นอยู่ข้างในเขาผลิตมาบอกว่าเขาอ่ะจะต้องใส่วุ้นไปก่อนแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้และหลังจากนั้นเขาเอาไม้มาใส่นะครับ
นี่คุณพูดอะไรของคุณเนี่ยฮะ
เอาไม้มาใส่แล้วเขาก็เอาไม้มาชิดๆแล้วเขาเอาสกอตเทปมาติดครับ นะครับ
มาเร็ว ไปไหน
จืดมาก ไม่มีความเค็มเลยครับ
เดี๋ยวรอด้วย ตรงนี้ไม่ใช่ของอ้นเละ
แต่ว่าล้างน้ำหลายครั้งใช่ไหมพี่โอ
ใช่ฮะ
แต่ว่าถ้าใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมัน
ไม่จืด
เปิด
น้ำจิ้มอร่อยไหมครับ
น้ำจิ้มมันมีความขมหน่อยๆ ไม่รู้หรือคิดไปเองนะฮะ แบบจิ้มแล้วสาหร่ายมันจะขมๆ
โอ้คนจริง
อันนี้ลองกินดิ
ถ้าคุณเคยกินสาหร่ายพวงองุ่นช่วยคอมเมนต์มาด่วน
คอมเมนต์ข้างใต้นะ
นั่นก็ไม่ต้องใจเลย
แล้วทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างว่า
คงไม่ข้างบน
ฉันเคยกินครั้งแรก
เฮ้ยน้ำแข็ง น้ำแข็ง
แดงน้ำแข็ง
นี่ไง
โอเคขอกินก่อน
ใส่น้ำแข็งมาด้วยเหรอ
โอเคครับ
กินใครจะกินน้ำแข็ง
ยังจืด
นี่ค่ะ น้ำแข็งเจอน้ำแข็งด้วย
ใหม่สิ
ยังไม่ฟูก็มีอาทิตย์
เพื่อน อะไรเพื่อนรู้ป่ะเพราะอะไรคืออะไรรู้ป่ะอ่อน ตุด
สตางค์หันมาหาแม่หน่อยลูก
อะไรวะคุณ
กินรายการด้วยครับแตม
สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนนะครับ
ไม่หรอไม่แล้ว
บายบาย
มันจะยืดด้วย
อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะ
คอมเมนต์ส่งมาด่วนเลย
ใครเคยกินคอมเมนต์นะฮะ
ใครเคยกินคอมเมนต์ด้วยครับเอาต้อง
ยังอร่อย